เรามากันที่ตัวแรกเลย เอาใจแฟนๆ ชาวเกมเมอร์กับ ASUS ROG Phone แปด จากราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลืออยู่ที่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท มากับหน้าจอ แอล ที พี โอ AMOLED หนึ่งพัน ล้านสี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว มากับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม สี่ นาโนเมตร ขึ้นชื่อว่า ROG เนี่ยยังไงก็แรงแบบเหลือๆอยู่แล้วนะครับ มีระบบช่วยเหลือการเล่นเกม การสตรีมต่างๆ ถือว่าดีสุดๆ มากับระบบระบายความร้อน Game Cool แปด แบตเตอรี่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบ fast charge หกสิบห้า วัตต์ สามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ภายใน สามสิบเก้า นาที และตัวถัดมาอยู่กับ redmagic เก้า เอส Pro จากราคา สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลืออยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อย บาท มากับหน้าจอ AMOLED หนึ่งพัน ล้านสี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ขนาด หกจุดแปด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus มากับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม สี่ นาโนเมตร และระบบระบายความร้อน Built-in พัดลม สองหมื่นสองพัน รอบต่อนาที ระบายความร้อนด้วย Vapor Chamber หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางมิลลิเมตร เริ่มต้นที่แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก แบตเตอรี่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบ fast charge แปดสิบ วัตต์ สามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ภายใน สามสิบห้า นาที และถ้าเกิดใครอยากใช้ เอ ไอ เทพๆ ได้แบบ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ต้องตัวนี้เลยกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra จาก สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท เหลืออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ราคานี้คุ้มที่สุดแล้ว มากับหน้าจอ Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus มากับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง สี่ นาโนเมตร นี่ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ แปด Gen สอง หลายๆ ตัวเนี่ยก็ยังทำงานได้ดีมากๆ เร็ว แรง หายห่วงแน่นอน เริ่มต้นที่แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบ fast charge สี่สิบห้า วัตต์ สามารถชาร์จ ศูนย์ ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายใน สามสิบ นาที แต่ถ้าเกิดใครอยากไปสุดกว่านี้นะครับ ก็ต้องตัวนี้เลยกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra จาก สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เหลืออยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท และตอนนี้นะครับ สามารถอัปเดตล่าสุดใช้ฟังก์ชัน เอ ไอ ทุกอย่างได้แบบ Galaxy ซี โฟร์ หก เลย ซึ่ง ซี โฟร์ หก เนี่ยราคาตอนนี้ หกหมื่น กว่าบาท โห ฟังก์ชัน ซี โฟร์ หก ทำได้แบบไหน เอส ยี่สิบสี่ Ultra ก็ทำได้เช่นกัน มากับหน้าจอ Dynamic แอล ที พี โอ AMOLED ทู เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ขนาด หกจุดแปด นิ้ว ความละเอียดเป็น สอง เค มากับกระจก Corning Gorilla Armor มากับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม สี่ นาโนเมตร ขึ้นชื่อว่า แปด Gen สาม ที่เร็วแรงที่สุดในโลกเนี่ย ยังไงก็หายห่วง ถึงแม้จะสู้ gaming phone ไม่ได้ แต่การใช้งานหลักๆนะครับ เอาอยู่แน่นอน เริ่มต้นที่แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบ fast charge สี่สิบห้า วัตต์ สามารถชาร์จ ศูนย์ ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายใน สามสิบ นาที และตัวถัดมานะครับ ตัวคุ้มแห่งปี ใครที่ชอบถ่ายรูปก็ได้ เล่นเกมก็ดี ฟัดกับเรือธงในราคาแค่ สองหมื่น เนี่ย โอ้โห ต้องตัวนี้เลยกับ vivo iQOO สิบสอง ห้าจี จาก สองหมื่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลืออยู่ที่ สองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มากับหน้าจอ แอล ที พี โอ AMOLED หนึ่งพัน ล้านสี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดเป็น หนึ่งจุดห้า เค มากับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม สี่ นาโนเมตร นี่คือมือถือที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม ที่เร็วแรงและก็คุ้มที่สุดในตลาดนะตอนนี้ ตีบวกด้วยชิป Frame Gen อย่าง คิว วัน มากับระบบระบายความร้อน วี ซี Cooling หกพัน ตารางมิลลิเมตร เริ่มต้นที่แรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบ fast charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และสำหรับใครที่ต้องการมือถือถ่ายภาพสเปคโหดๆ ตีบวกกับเลนส์ Leica ต้องตัวนี้เลยกับ xiaomi สิบสี่ Ultra จาก สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลืออยู่ที่ สามหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห ตัวนี้เรื่องกล้องสุดจัดๆ มากับหน้าจอ แอล ที พี โอ AMOLED หกหมื่นแปดพัน ล้านสี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ Dolby Vision เอช ดี อาร์ เท็น Plus ขนาด หกจุดเจ็ดสาม นิ้ว ความละเอียดเป็น สอง เค มากับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม สี่ นาโนเมตร เริ่มต้นที่แรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบ fast charge เก้าสิบ วัตต์ สามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบสาม นาที และถ้าเกิดใครอยากได้อดีตเรือธงคุ้มๆอีกหนึ่งตัวเนี่ย ที่ได้ชิป Dimensity เก้าพัน ตีบวกกับเลนส์ ZEISS ต้องตัวนี้เลยกับ vivo เอ็กซ์ แปดสิบ ห้าจี จากราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ลดราคาขนาดนี้นะครับ รีบไปจัดกันได้เลยก่อนที่ของจะหมด และตัวถัดมานะครับ ใครที่เคยเป็นแฟนหัวเว่ยที่ชอบเทคโนโลยีจัดหนักจัดเต็ม ต้องไม่พลาดตัวนี้กับ Honor Magic หก Pro จาก สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลืออยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มากับหน้าจอ แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี หนึ่งพัน ล้านสี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ Dolby Vision เอช ดี อาร์ ขนาด หกจุดแปด นิ้ว ความละเอียดเป็น หนึ่งจุดห้า เค มากับกระจก Nano Crystal Shield ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปด Gen สาม สี่ นาโนเมตร เริ่มต้นที่แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก แบตเตอรี่ ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบ fast charge แปดสิบ วัตต์ และตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ลดราคาได้โหดมากๆ และคุ้มมากๆ กับ Apple iPhone สิบห้า Pro Max จากราคา สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เหลืออยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท และเพื่อนๆคิดว่ามีสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นไหนที่คุ้มค่าที่สุดก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ